ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณ หรือคุณกำลังกลัวการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตคุณอยู่ คุณกำลังเจอสถานการณ์ที่ทุกข์ใจค่ะกับการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ การงานการเงิน และเกิดการเปลี่ยนแปลงและคุณกลัว คุณต้องดูวิดีโอตัวนี้ค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะที่หวาอยากจะเทียบให้กับพวกเราทุกคนฟัง เขาบอกว่าความปรารถนาของคุณคือคำสั่งของฉัน ไม่รู้ว่าใครในที่นี้เคยดูหนังนะคะในเรื่องจินนี่ยักษ์ในตะเกียงวิเศษเรื่องอาลาดินหรือเปล่าคะ เมื่อไหร่ที่คุณปรารถนาอะไรบางอย่าง คุณกำลังสั่งอะไรบางอย่างนะคะ เมื่อคุณคิดอะไรบางอย่าง คุณกำลังส่งความปรารถนาอะไรบางอย่างค่ะ ไปให้จักรวาล จักรวาลก็เปรียบเสมือนจินนี่ยักษ์ในตะเกียงวิเศษ ถ้าคุณส่งคลื่นความถี่ความคิดอะไรออกไปที่เป็นเรื่องไม่ดี ยักษ์ในตะเกียงวิเศษจักรวาลเขาก็จะส่งเรื่องนั้นมาให้กับคุณ เมื่อไรที่คุณกลัวการเปลี่ยนแปลง คุณทุกข์ใจกับการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง คุณก็กำลังส่งคลื่นความถี่ส่งสารไปให้ยักษ์ตะเกียงวิเศษก็คือจักรวาลส่งเรื่องที่คุณกลัว คุณที่เสียใจกลับมาให้กับคุณ และคุณต้องรู้เรื่องนี้จริงๆนะ กฎจักรวาลนะ เขาบอกว่าไม่มีอะไรเลยที่เป็นสูญญากาศ แปลว่าเมื่อคนใดคนหนึ่ง สิ่งใดสิ่งหนึ่งเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ สิ่งนั้นเมื่อมันออกไปจากชีวิตของคุณ จงจำไว้เลยนะคะ กฎจักรวาลและแรงดึงดูด เขาจะเทิร์นค่ะ เอาสิ่งอื่นที่มันดีกว่ากลับมาให้คุณอย่างแน่นอน คุณต้องเชื่อมั่นและศรัทธาจริงๆจากหัวใจนะคะ ว่าคุณส่งคลื่นความถี่อะไรออกไป เขาก็จะดึงสิ่งนั้น เอาสิ่งนั้น สิ่งอื่น ไม่ใช่สิ่งนั้นสิ เอาสิ่งอื่นกลับมาให้กับคุณค่ะ แล้วคุณไม่ต้องเสียใจอะไรใดๆเลยค่ะ ถ้าใครออกจากชีวิตคุณไป งานคุณออกไป การเงินคุณออกไป เดี๋ยวมันเข้ามาเอง มันตามคลื่นความถี่ที่ยกระดับของคุณนะ แต่ถ้าคุณเป็นคลื่นที่ต่ำ คลื่นที่เศร้าใจ มันก็เอาเรื่องที่เศร้าใจอย่างนั้นนะคะมาให้คุณ นั่นมันขึ้นกับคุณค่ะ ว่าคุณจะเลือกแบบไหน คุณจะเลือกสิ่งที่ดี หรือคุณจะเลือกสิ่งไม่ดี คุณจะเลือกสิ่งที่คุณกลัว หรือคุณจะเลือกสิ่งที่คุณเชื่อมั่นและศรัทธาตามสิ่งที่คุณเป็น ตามสิ่งที่คุณคู่ควร และตรงกับรอนดาเบิร์นนะคะ เป็น expert ที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องกฎจักรวาลเยอะแยะมากมาย เรื่อง The Secret เป็นต้น เขาบอกนะคะไว้ว่าเมื่อไรที่คุณเกิดการเปลี่ยนแปลง จงเชื่อมั่นและศรัทธาค่ะ สำคัญที่สุดคือความคิดอารมณ์และความรู้สึกของคุณ กลับมาให้ทันอยู่กับใจที่เบาสบายและมีความสุข และจงเชื่อมั่นและศรัทธาจริงๆว่าเมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากชีวิตของคุณ เดี๋ยวจะมีสิ่งอื่นค่ะที่ดีกว่าอย่างแน่นอน เข้ามาในชีวิตคุณค่ะ จงเชื่อมั่นและศรัทธายกระดับพลังงานตัวเองอยู่ในไวฟ์อยู่ในคลื่นที่สูง เมื่อนั้นคุณจะสามารถดึงดูดสิ่งที่อยู่ในคลื่นที่สูงตามคุณภาพ ตามไวฟ์ของคุณ ตามความสุขของคุณเข้ามาให้อย่างคุณได้อย่างใจต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณ คุณส่งคลื่นอะไรออกไป เขาจะส่งคลื่นนั้นกลับมาให้คุณอย่างแน่นอน ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุข จงเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอสาระดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามไว้ในช่อง TikTok และ Facebook และ YouTube ชื่อว่า Minim Studio พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ